บันทึก EPOPARIS วันที่ 56 กำหนดกิจวัตรประจำวันเพื่อเป้าหมายสำคัญหนึ่งเดียว วันนี้ผมนั่งเขียนกิจวัตรประจำวันของตัวเอง ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันที่ผมทำทุกวันในช่วงที่ผ่านมา และคิดว่าน่าจะเป็นช่วงต่อไปด้วย ผมเป็นคนหนึ่งที่มีเป้าหมาย และผมก็มีเป้าหมายหนึ่งเดียวของผมด้วยเช่นกัน หลังจากที่ผมได้เขียนกิจวัตร1วันของผม เรียบร้อยแล้ว ผมได้แยกกิจวัตร 20% ที่ให้ผลลัพธ์ถึง 80% ออกมา ปรากฏว่า มีกิจวัตรไม่ถึง 20% ที่ให้ผลลัพธ์ 80% ต่อเป้าหมายหนึ่งเดียวของผม ความหมายคือกิจวัตรหรืองานที่ผมทำในช่วงที่ผ่านมามีไม่ถึง 20% คือน้อยกว่า 20% ซะอีก แต่ให้ผลลัพธ์มากถึง 80% จากนั้น ผมจึงต้องเขียนงานที่จะต้องทำเป็นกิจวัตรเพื่อเป้าหมายหนึ่งเดียวของผม สำหรับคนที่มีเป้าหมายชีวิตนะครับ ค้นหาเป้าหมายหนึ่งเดียวของคุณให้เจอ หลังจากนั้น ให้คุณสร้างกิจวัตรที่ต้องทำ เป็นนิสัย เพื่อเป้าหมายหนึ่งเดียวของคุณ ทำตามขั้นตอนดังนี้ 1. เขียนเป้าหมายหนึ่งเดียวของคุณ 2. เขียนกิจวัตรประจำวันทั้งหมดใน1วันของคุณออกมา 3. แยกกิจวัตร 20% ในข้อ 2 ที่ทำให้เป้าหมายหนึ่งเดียวในข้อ 1 มีผลลัพธ์มากถึง 80% ออกมา 4. เพิ่มเวลาให้กับกิจวัตร 20% ในข้อ 3 และลงมือทำตามกิจวัตรใหม่ และ 5. ตรวจสอบปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง กำหนดกิจวัตรประจำวันเพื่อเป้าหมายสำคัญหนึ่งเดียว โอเคป่ะ?